นายปกรณ์พัฒน์ เทพเอื้อตระกูล นายกสมาคมการค้าธุรกิจท่องเที่ยวปทุมธานี และนายภัสพล ชัยสุริยาทวิกูล ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปทุมธานี ร่วมกิจกรรมล่องเรือสำรวจคลองหมายเลขสาม แม่น้ำเจ้าพระยาสายเก่า เพื่อฟื้นฟูและพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยววิถีสายน้ำตามวิถีชีวิตของชุมชน โดยใช้จุดแข็งของชุมชนที่มีอยู่ ทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ โดยเริ่มจากการล่องเรือจากวัดศาลเจ้า แวะเยี่ยมศูนย์ประสานงานสมาคมการค้าธุรกิจท่องเที่ยวปทุมธานี ที่กาดคาเฟ่ตำบลบ้านกลาง มาที่ที่ทำการเชียงราก การประปานครหลวง โดยตั้งเป้าหมายไปยังคลองน้ำอ้อม คลองบางหลวงเชียงราก และคลองบ้านพร้าว สิ้นสุดที่วัดบ้านพร้าวนอก รวมระยะทาง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ซึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของแม่น้ำเจ้าพระยาสายเก่าที่มีความคดเคี้ยวมาก เนื่องจากเป็นช่วงปลายแม่น้ำจึงมีการขุดคลองลัดขึ้นสมัยกรุงศรีอยุธยา เพื่อร่นระยะทางในการเดินเรือสำเภาที่ใช้ในการค้าขาย และเจริญสัมพันธ์ไมตรีระหว่างชาติต่างๆ ด้านกรมชลประทานก็ยินดีที่จะมีการเปิดประตูระบายน้ำที่ขวางระหว่างคลองกับแม่น้ำอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะให้แม่น้ำกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง วันนี้เป็นนิมิตหมายอันดีที่จะเห็นถึงความร่วมมือระหว่างภาครัฐชุมชนในการรื้อฟื้นแม่น้ำเจ้าพระยาสายเก่าของปทุมธานี หากทำได้สำเร็จก็จะเกิดเส้นทางยาว ยี่สิบหก กิโลเมตร รอบพื้นที่ที่มีลักษณะเป็นเกาะที่มีขนาดเป็นสองเท่าของเกาะเมืองอยุธยา ซึ่งจะเกิดการท่องเที่ยวทางน้ำคืนวิถีชีวิตให้แก่ชุมชนและวัดที่มีความเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาต่อไป